เจอแล้วครับ นี่ Brave Bar ครับ เขามาจอดรอแล้ว แม่ค้าอยู่นี่นี่เองครับ คนนี้ใครจำได้บ้าง แต่ใน Facebook จะสวยกว่านี้นะครับ ตัวจริงก็สวยมากครับ <laughs> ทักทายหน่อยด้วยทักทายหน่อยด้วยนี่กำลัง
ค่ะอย่าลืมนะคะถ้ามีงานนะคะร้านเวฟบาร์เนื้อย่างโคขุนนะคะใน Facebook นะคะ
อ่า วันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
วันนี้มีเบอร์เกอร์หมูเบอร์เกอร์เนื้อเนื้อย่างนะคะยำไก่แซ่บนะคะยำลูกชิ้นนะรู้อะไรล่ะ
โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับ น้องพลอยนะครับ น้องพลอยก็เป็น food trucker นะครับ Brave Bar อย่างที่เมนูที่ได้น้องพลอยได้แนะนำไปเมื่อกี้นะครับ ทำ food truck มาได้นานหรือยังครับ
ก็ทำ food truck ได้ ประมาณ7-8 เดือนแล้วค่ะก็คือเหมือนแบบเริ่มทำช่วงเดือนพฤษภาพฤศจิกาอะไรเงี้ย
ช่วงที่โควิดซาซาไป
ใช่
คิดยังไงถึงแบบมาทำตัดสินใจยังไง
ก็คืออย่างที่บอกว่าเหมือนแบบช่วงนี้แบบ
อยากรวย อยากรวย
อยากรวยใช่เขาบอกว่าคนเรามันแบบไม่สามารถมีหนึ่งอาชีพได้เราก็ต้องหาอาชีพเสริมเตียงรองรับไว้อะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
ถ้าในส่วนตรงนี้ดีเราแบบมีการบริหารจัดการที่ดีเนี่ยเราก็สามารถแบบจ้างคนมาบริหารจัดการแทนเราได้อะไรเงี้ยตอนนี้ก็อยู่ระหว่างแบบเริ่มต้นเริ่มทำพอแบรนด์ของเราหรือว่าร้านของเราเนี่ยติดตลาดหรือว่าลูกค้าเนี่ยให้การสนใจนะคะ
อ๋อ
ก็เราจะได้แบบมี plan ของเราไว้ว่าแบบทุกอาทิตย์เราจะขายอะไรทำอะไรแบบไปทำงานตรงไหนจุดไหนได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็ ก่อนที่จะทำเนี่ยศึกษาหาข้อมูลอยู่นานไหมศึกษาใครบ้างไหม
ศึกษาหาข้อมูลอยู่นานจริงๆอย่างที่บอกว่าจุดเริ่มต้นของการที่เราแบบทำ food truck Brave Bar เพราะว่าจริงๆอ่ะเรามีกลุ่มแบบเพื่อนๆแก๊งฮาร์เลย์อยู่ที่แบบขับกันมีอู่ซ่อมรถมีกลุ่มฮาร์เลย์อะไรเงี้ยเวลาไปงานต่างๆเนี่ยเราก็ เหมือนแบบไปออกงานกันอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งที่แบบว่าเออเราอ่ะมีเหมือนอาหารสูตรเด็ดเราก็อยากให้เพื่อนๆเราทานใช่ไหมคะแล้วเราก็เลยเหมือนแบบแตกลายอาหารมาอะไรเงี้ยอืม
อ่า แล้วก็อย่างการซื้อรถ food truck เนี่ยก็คือเหมือนซื้อรถยนต์ทั่วไปก็มี
ใช่มันก็มี
กู้ไฟแนนซ์ดาวน์มีผ่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็เหมือนแบบเหมือนอะไรจริงๆก็คือถ้าคิดง่ายๆมันก็เหมือนเป็นเงินเก็บส่วนหนึ่งเราได้มาเนาะเราก็ไปผ่อน
อ่า อ่า
food truck สมมติวันหนึ่งผ่อนหมดมันก็จะแบบเป็นกำไร
เป็นของเรา อ่า
แล้วก็อาจจะเป็นถ้าคนอื่นเขาจะบอกว่างานอดิเรกไปอ่านหนังสือเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะของเราก็เอามาทำแบบนี้เราก็ได้เพื่อนได้กลุ่มอะไรอย่างงี้
อ่า แล้วรถหน้าตาแบบนี้คือว่าเขามาสำเร็จรูปเลยหรือว่าเรามาซื้อตกแต่งเอง
เรามาซื้อตกแต่งเองตาม
วัตถุประสงค์ตามเมนูอาหารของเรา
ใช่ตามใช่ค่ะคือจะเห็นแบบหลายๆ
อ่าอ่า
food truck หลายๆที่อะไรเงี้ยบางคนเขาก็ขายเป็นพวกไอติมอาหารฟาสต์ฟู้ดสเต็กส้มตำยำอะไรเงี้ยแล้วแต่
อ่า ก็เหมือนเป็นครัวเคลื่อนที่
ใช่ค่ะใช่แล้วมันก็สะดวกอ่ะแบบยกง่ายไม่ต้องแบบเก็บร้านฝนตกเราก็ยังเหมือนสะดวกสบายกว่านิดนึงอะไรแบบนี้แต่ว่าเราก็จะมีต้นทุนในเรื่องของการทำรถหรือการ maintenance รถอาจจะมีประกันเพิ่มอะไรอย่างนี้
อ่าอ่าอ่า อ่าใช่ อ่า ขอจะถาม ประกันอุบัติเหตุแบบเนี่ยปีละเท่าไหร่ จำได้ไหม
ประมาณ 27,000
27,000ก็พอๆกับรถราคาคันละล้านกว่าบาทนะ
ใช่ประมาณ ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ารถ food truck เนี่ยมันไม่เหมือนรถยนต์ทั่วไปอันเนื่องมาจากว่ามันจะมีของหรือว่าสินค้าที่เราบรรทุกไประหว่างทาง
อ่า อ่า มีมูลค่ามากกว่ารถยนต์นั่งทั่วไป
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็บางทีคือถ้าสมมุติแบบ
อ่า
worst case มันเกิดเหตุจริงๆอะรถเรามันใช้ทำงานด้วยมันก็ต้องมีค่าแบบ
อ่า ขาดรายได้
ใช่
อ่าแล้วการไปออกงานแต่ละงานเนี่ยคือมันเป็นคิวเป็นล็อกหรือการเป็นการ
คือจริงๆต้องอย่างที่บอกคือเราอ่ะเพิ่งเริ่มต้นแรกๆอ่ะเราก็ไปตามงาน
เชิญชวนหรือยังไง อ่า
bike ที่เป็นกลุ่มเพื่อนๆของเราก่อนเวลาใครมีงานอย่างที่เมื่อกี้บอกไปก็คือเราต้องไปออกอยู่แล้วเราก็เอารถของเราไปด้วยแล้วก็ได้เที่ยวด้วยได้ขับไปกับเพื่อนๆด้วย
อ่า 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 อ่า
แล้วก็เพิ่มเติมคือถ้าเกิดแบบช่วงไหนมันเป็นวันหยุดยาวหรือเทศกาลอะไรเงี้ยก็มีจ้างออกงานบ้าง
อืมอืม
บางคนเขาแบบติดชื่อแล้วไปเจอเราตามงานต่างๆเขาก็โทรมาแบบจองคิวเราให้ไปงานของเขา
ก็คือหลักๆไปออกตามงานอีเวนต์
ใช่ค่ะใช่อย่างที่บอกคือเราทำงานประจำเนาะอืม
นู่นนี่ใช่ไหมครับ อ่าอ่าอ่าแล้วรวยขนาดนี้ไม่ลาออกจากงานประจำอะครับ
ก็วนกลับไปคำถามแรกที่เราตอบไปเมื่อกี้คือคนเรามันจะมีรายได้หลักจากช่องทางเดียวไม่ได้
อ๋อ อ่าโอเค
มันก็ต้องมีการบริหารจัดการชีวิตของเราในอนาคต
โดยปกตินี่คือออกทุกเสาร์อาทิตย์ไหมครับ
ออกทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะเกือบทุกเสาร์อาทิตย์
เพราะว่าคือตอนนี้โควิดผ่านไปก็เริ่มจะมีอีเวนต์
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
meeting นู่นนี่ของแต่ละกลุ่มแต่ละก้อนเขาใช่ไหมครับ
ใช่อย่างที่เราบอกคือเราออกประมาณแบบช่วงเดือนพฤศจิกายนมันก็ช่วงหน้าหนาวเนาะมันก็เหมือนแบบทุกๆคนก็เริ่มทยอยทยอยทยอยจัด meeting กันอ่ะอย่างเช่นงานวันนี้แบบก็มีการจัด
อ่า อ่า ไม่แข็ง
meeting กลุ่มเล็กๆขึ้นมาเหมือนกัน
อ่า แล้วก็ ก็ออกแต่ละครั้งนึงคือเราก็ลงทุนไปซื้อของสดไปตลาดเตรียมของวัตถุดิบ
ใช่ค่ะเพราะอย่างที่บอกว่าของเรามันคือ homemade เราทำสดใหม่แล้วก็มาเสิร์ฟลูกค้าแบบวันต่อวันหรือทีมต่อทีมจริงๆอะไรอย่างนี้
อ่า อ่ะ
อืม
ให้ประชาสัมพันธ์ร้านของเราเลยครับชื่อเบอร์โทร
ร้านของเรานะคะชื่อร้าน Brave Bar นะคะรับงานอีเวนต์ food truck ทั่วไปนะคะแล้วก็หรือถ้าใครมีงานวันเกิดหรือ meeting กลุ่มเล็กๆก็ติดต่อมาได้ซึ่งร้านของเราเนี่ยมี Facebook ชื่อเนื้อย่างโคขุน by Brave Bar ถ้าเกิดใครเนี่ยแบบอยากได้เมนูอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยก็ inbox สอบถามมาได้หรือแจ้งคนแจ้งวันถ้าแบบเวลาว่างตรงกันอาหารตรงกันอยากได้แบบไหนก็แจ้งเรามาคือเราพร้อมรับเสิร์ฟตลอดทุกอย่างเลย
อ่า จำนวนคนจำนวนแขกแจ้งมาได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าสนใจติดต่อนะคะอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือ Facebook นะเนื้อย่างโคขุน by Brave Bar นะคะถ้าเบอร์โทรก็คือ0847735199ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ
แค่นี้พอครับผมพอดีผมเมื่อยแขน ไม่ไหวแล้ว นี่ เมนูของเขานะครับ เยอะเลยนี่มียำด้วยนี่ยำอะไรครับเนี่ย
ยำไก่แซ่บแล้วก็ยำลูกชิ้น
ยำไก่แซ่บ มีหลายอย่างครับ อายุน้อยร้อยล้าน ทำมาแล้วหลายล้านร้อยล้านค้า
วันนี้ไม่ได้ลงแต่มีแต่เบอร์เกอร์อย่างเดียว
เอาเบอร์เกอร์
นี่
เบอร์เกอร์เนื้อนะ
ได้เลยค่ะ
อันนี้คือจะ มีงานก็ไปกับรถใช่ไหมครับ โอเค สามารถแบบ mobile เคลื่อนที่ได้ LINE MAN ก็มี
เราปิดโซนมีอะไรนะพี่โซน
นี่หน้าตาของ FoodTruck เป็นงี้